สวัสดีค่ะ ช่างบัวจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอในของ Macbook นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเดิมของลูกค้านะคะ ที่มีอาการแตกนะคะ อันนี้ก็คือเกิดจากการกระแทกนะคะ ตรงฝั่งมุมนะคะ ก็คือแตก เลยนะคะทำให้จอภาพไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะคะ พร้อมเปลี่ยนขอบยางให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยเหมือนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ข้างนี้จะมีรอยกระแทกมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็พยายามทำให้สวยที่สุดนะคะ ใน เรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานเปลี่ยนจอในแบบนี้นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนจอในราคาไม่แพงนะคะ ใครที่จอแตกจอเสียนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ร้าน Smile IT Service ได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ